เด3 2 1 go มาดิ มาดิ ขอ107แตก แล้วว่ายังไงจังหวะนี้ไม่ยังไง เป็นทางด้านของบราซิล โคมัน โคมัน เฮ้ยมึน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 เอ้ยเอ้ย ตอนนี้ก็โดนทางด้านของแรมเซ่ไปแล้ว1-0แล้วว่ายังไงเป็นทางด้านของศัตรูที่ได้ corner kick แล้วเปิดมาหน้าโกลแล้วยังไงโหม่งออกไป โอ้ยไอ้เจ็บหาย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยผม KAPO Channel ซึ่งวันนี้ผมจะมาสุ่มนักเตะใน FC Mobile เพื่อหาประตู เฮ้ย หาประตูอะไร หานักเตะเพื่อไปยิงประตู หรือว่าไปทำความสำเร็จภารกิจ หรือว่าไปเล่นการเล่นสเต็ปสวยอะไรอย่างนี้นะครับ มาดูว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ในงบ 3,000 เพชรนะครับ เป็นชุดด่วนประจำวันคานิวาลในคลิปที่แล้วนะครับ มาดูว่าจะได้ตัวอะไร ตัวซ้ำหรือเปล่า คาวานี่อะไรเนี่ย เด3 2 1 go มาดิ มาดิ ขอ107แตก แล้วว่ายังไงจังหวะนี้ไม่ยังไง เป็นทางด้านของบราซิล LM นาโปลีเหรอ อะไรวะเนี่ย ซึ่งผมก็จะใส่ David NERES ตัวนี้นี่แหละนะครับ ในการที่จะ ไปเป็น LM นะครับ ซึ่งผมใส่ไปแทนทางด้านของไรการ์ดครับ คือผมใส่ไปในช่องของ CDM มาดูว่าจะเล่นได้มีประสิทธิภาพแค่ไหน หรือจะเล่นได้ตึงแค่ไหนโหดแค่ไหนนะครับ มาดูว่าคลิปนี้จะมีคนดูถึงล้านหรือแสนหรือเปล่าไป ฝั่งประตูได้เปิดแล้วว่ายังไงจังหวะนี้ เปิดไม้ทางด้านของบาโฮวิก แล้วคาวานี่ คาวานี่ยังอยู่อ่ะ คาวานี่จ่ายเข้าไปขึ้นหน้าไปเอ็มบัปเป้ โมซาบิก โคราเป้ เย่ ดึงหลอก ซาร่าดึงหลอก ดึงหลอก จ่าย ยิง โอ้ย ฟาวดิ DAVID NERES DAVID NERES โอ้ย DAVID NERES ชนอยู่ ชนอยู่ ได้อยู่ ได้เรื่องอยู่ ได้เรื่องอยู่โรเบโตคาร์ลอสตัดบอล ตัดบอล โคมัน โคมัน เฮ้ยมึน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 เอ้ยเอ้ย ตอนนี้ก็โดนทางด้านของแรมเซ่ไปแล้ว1-0ตอนนี้ก็โดนนำไปที่เรียบร้อยแล้วทำให้ผมรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก มาดูว่าเราจะได้ประตูกลับคืนมาหรือเปล่า ดู ดูแล้วยิงมาจังหวะนี้ฉลับฉลับฉลับขาประตูปุ๊บ แล้วเด้งเข้าโกไปได้อย่างสวยงามลอดช่องคามารูน มาคาวานี่จ่ายให้ซาร่า ซาร่า ดึงหลอก ดึงหลอกไป ซาร่าเล่นริมเส้นปั๊บ ไป ดึงหลอกโอ้ซาร่าดึงไม่หลอกเลย เป็นนั่นโกมันตัด คาวานี่ DAVID NERES ทำอะไรบ้างวอลเกอร์โอ้ยโกมันโอ้ยมันแทงสวยจัดอะ โอ้ยโอ้ย ลูกนี้ยังชนคานยังถือว่าโชคเข้าข้างผมอยู่
A few moments later.
ตีหลอกเกียร์หมาไปปั๊บโอ้โหแล้วโดนตัดไปทางหน้าของอะไรเนี่ย DAVID NERES โอ้ DAVID NERES แม่งไม่ทำหาเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยแล้วครึ่งแรกจะหมดแล้ว โอ้ยแล้วหมดครึ่งแรกไปด้วยสกอร์0-1ตอนนี้ผมก็โดนนำไปที่เรียบร้อยมาดูว่า DAVID NERES หรือว่าซาร่าหรือว่าเบปเป้นี่จะทำการอะไรใหญ่โตได้ไหมคาวานี่ก็ต้องเอาสุดหน่อยนะ ซาร่าก็เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน โอ้ซาร่าเอาไม่รอดแล้ว คาวานี่โอ้ย ดึงหลอก โอ้ยแล้วโดนอีกแล้วเป็นทางหน้าของศัตรูได้บอลแล้วโรเบโตคาร์ลอสแย่งไม่ได้ตัดไป ดิซอนนี่ส่งให้คาวานี่ คาวานี่จากคลิปที่แล้วมาแล้วคาวานี่โอ้โหแล้วคาวานี่โดนตัดไปเป็นทางหน้าของซาร่าวิ่งมาแล้ว DAVID NERES โอ้โหแม่งไม่ทำหาอะไรเลย DAVID NERES วิ่งก็ช้าตัดบอลแม่งก็ไม่ได้โรเบโตคาร์ลอสวิ่งไล่บอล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 แล้วดึงเสื้อไปดึงเสื้อไปดึงเสื้อไปโอ้ยดิซอนนี่ได้ไงแล้วไงเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ยตัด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  ตัดมันตัดมัน ตัดมันวอลเกอร์ตัดมันตัดมันตัดมัน ตัดบอลตัดบอลตัดบอลสวยวอลเกอร์วิ่งไล่ดุไล่ดุไล่ดุแล้ว DAVID NERES เดมิลินโอ้ยชิบหายแล้วโกมันโกมันโกมันใช่โดนารุมาถึงกระเซฟได้จังหวะนี้แล้วว่ายังไงเปลี่ยนไปออกแรมเซ่เปิดเบอร์เน็ต แล้วว่ายังไงเป็นทางด้านของศัตรูที่ได้ corner kick แล้วเปิดมาหน้าโกแล้วยังไงมองออกไปโอ้ยไอ้ชิบหาย โดนฮอยลูนฮีโร่ฮาแลนด์ยิง แล้วภาพก็ค้างไปไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็เล่นต่อแล้วว่ายังไงจังหวะนี้ดิซอนดี้ตัดไป จังหวะนี้ปัดโค้งไป ปั๊บ ปั๊บโอ้โหแล้วเข้ามือประตูไปที่เรียบร้อยในนาทีที่80แล้วประตูโอ้โหแล้วเปิดมาแล้วเล่นไม่ทันแน่เลยโกมัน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  วอลเกอร์จ่ายไปปั๊บคาร์ลอสจ่ายให้มิลินโควิกมิลินผมขออีกลูกเดียวลูกเดียวโอ้โหอะไรวะโดนยิงกันดิลูกนึงเนี่ย มาดิโอ้โหแล้วฟาวครับในนาทีที่87แล้วว่ายังไง โอ้โหฝั่งศัตรูได้ฟรีคิกแล้วเหงื่อออกเต็มตัวแล้วเนี่ย แล้วเปิดมาแล้วว่ายังไงเปิดใกล้มิลิโควิกตัดตัดโอ้โหตัดไม่ได้เลยไม่ต้องคาร์ลอสตัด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 โอ้ยโอ้ยแล้วโดนล้วงโดนล้วงมือโกชาร์จชาร์จชาร์จสวยดอนนารุมาเชียร์หน่อยเชียร์ด่วนเลยเชียร์ให้ว่องเลยเชียร์ให้ว่องให้แว่งเลยโอ้ยแล้วหมอกออกสวยแล้ว แม่งเอ้ย โดนทางด้านของฮาแลนด์และเบอร์เนตยิง ถึงกับหัวร้อนครับ จังหวะนี้เป็นทางด้านของอะไรเนี่ย อะไรนะ เบอร์เนิร์สอะไรเนี่ย ตัวที่ผมสุ่มได้มาเนี่ยนะครับ โอ้โหแม่งโคตรจะหัวร้อนกับมันนะครับ มันไม่ช่วยอะไรให้กับทีมเลยครับทำให้ทีมของผมเนี่ย เสียแต้มไป 3,400 หน่วย วิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ผมอาจจะต่อยกล้องแตกนะครับ ในนาทีที่ตอนนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ หัวร้อนขอเรียกไปสงบสติอารมณ์ในห้องแอร์ก่อนนะครับ ไปแล้วเจอกันเว้ย